ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมในช่อง pakkatime tv วันนี้เราเล่น map Super Eater Simulator นี่เองนะครับ ส่วนวันนี้แขกรับเชิญก็คืออีทูเมบีหนึ่งนะเองนะครับ นี่แหละ เริ่มตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ พูดหน่อยดิอีทูเมบีหนึ่ง
Hello.
นี่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเออสอนคลิปอะไร Discord อะไรสักอย่างเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะ
อ๋อไม่ใช่ของทางของหมอจักรยาน
โอเค หลังจากนั้นก็เออ มานี่เดี๋ยววะ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกะว่า ผมจะเก็บตังค์ให้ถึงการซื้อข้าวโพดเลย <laughs> เอิม ไม่ต้องเห็นเลยครับอีทูไม่หนึ่งแค่โดนกระซวกไส้แล้วก็ตายเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาอัดเกมนี้หรอกนะครับ <laughs> อันนี้เกมนี้เราไม่ได้จะมาอัดจริงๆนะครับเกมที่เราจะมาอัดจริงๆอ่ะก็คือ เกมมันเรียกว่าอะไรวะเกม เอิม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 นี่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  นี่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 เอ๊ะสีม่วงหมดเลย เอาหายไปไหนวะ ไม่ใช่ Garena Free Fire
น้องน้ำมนต์ มิสเตอร์ซอฟตี้จอย
อัดคลิปอยู่นะเว้ย เออเล่นแบบนี้เพื่อ <laughs> ไม่เห็นมีสักคน โอ้ เกมกักกากเกมกักกาก
เกมกาก
อะไรวะเนี่ย เออตอนนี้ผมหามิสเตอร์ซาวตี้ก่อน อยู่ในเกมนะโอเคอยู่ ผมไม่เห็นผมไม่เจอมิสเตอร์ซาวตี้เลยอะ ตกลงอยู่ในเกมไหมเนี่ยโอ้ยอยู่ในเกม ผมหาไม่เจอเพราะฉะนั้นผมต้องเอิมกลับร่างปกติก่อน เพราะผมหาเอ้ยตัวเล็กเกินมองไม่เห็นไว้กาก อย่ากินอย่ากินน้องยังไม่ได้แปลงร่าง อยากโดนบอ
อ่า ใครกินวะ น้องน้ำมนต์
เออ
ตัวตาน้องมองไม่เห็นตาโคตร
มาดิวะไอ้กาก
ตาถั่วจัดเลย กินตั้งนานแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย
เอ้ากากเอง
ไม่ได้ไปที่ช็อป
พี่โมไม่ไม่ไม่มันจะไปที่ shop ได้ไงมันต้องไป sell ก่อนสิมันต้องขายก่อน
tier ศูนย์อะไรเนี่ย อยากขึ้น tier ศูนย์นะ
นี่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 เอิมกินกินได้
พูดมาก ตามมาตรงเหมือนจะกินไม่โมได้เอากินก็สู้ไม่ไหวหรอกไอ้กาก
เอ้าพูดแบบนี้เลยเหรอ เอามาดิเอามาดิ ตอนนี้ผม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 ไม่สั่งเอ้ยพี่ภู
อ้าว
พี่ภูไปกินผิดคนอ่ะเฮ้ยน้องโดนกินพี่ภูกินไอ้นี่หน่อยดิ
เฮ้ยไอ้ไซเลนเดอร์โลบอก
ไอเนี่ย
ตรงไหนเนี่ย
ไอเนี่ยไอผมฟ้า เอาเอามืออะไรมืออะไรเนี่ย เอากินมันสิเนี่ยเนี่ยหันหลังมาไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้นั่นพี่ภูสู้ไม่ไหว เออเอออะไรเนี่ย ไม่ไหวเร็ว นี่ไอตัวเนี้ยไอผมฟ้าเนี่ย ไอฟ้าดำอ่ะ ไอฟ้าดำ <laughs> มันยังมีบาเรียอยู่ตีมันไม่เข้ากด skill ที่สามเออตีมันเลย <laughs> ซูเมมี่โดนกิน <laughs> ว้าว ไอซูเมมี่ยังใช้เอ่ออันนี้อยู่นะครับและอันที่ต่อไปก็จะ รูปร่างประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นแตงโมนะครับอิสฟูเบบี้ยังไม่เห็นนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลัง spoil เบบี้อยู่นะครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ต่อไปอันนี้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 โอเค spoil หมดเลย <laughs>
นูบทูนูบอยู่ไหน
ทุน noob to pro ออกเกม
ถูกกินอีกแล้ว
มันตัวใหญ่วะ
ตัวอยู่โคตรโคตร
ไอ้นี่มันตัวใหญ่ตรงไหนวะเนี่ย ไอ้เนี่ยเนี่ยนะตัวใหญ่ กากจะตาย
โอ้ยมีคน
ยังไม่ขึ้นแรงโซโซเลยของมันเลย ไม่ขึ้นแรงนั้นเลย เขากินทีเดียวตัวใหญ่เท่ามันอะ ตัวใหญ่กว่ามันด้วยเดี๋ยวด้วยซ้ำ
เนี่ยคนเนี้ย
อ๋อไอเนี่ยนะเนี่ยไงน้องกินมาแล้ว เนี่ยน้องกินมาแล้ว น้องกินมันซ้อนพี่ภูพี่ภูโดนมันกินน้องกินมันต่อ ไม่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  no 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 ดีด
จินจิน
เอ้ยไอ้นี่บูลลี่คนอื่นได้ แต่ยายบอกวันนี้ จุ่ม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 โอ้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  my god โอ้ my god
เดิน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 
นี่นี่นี่เราต้องหนีมาฟาร์มในนี้ เฮ้ยพี่บูพี่บูพี่บู sell นิ่งก่อน sell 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 พี่บู sell ยัง sell ยัง
มัน
sell ยัง
คนที่กินโยนเรากินกินเราแล้วไปเข้าไปในเซลล์
พี่บูพี่บูอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ตัวทีวีอ่ะ
อย่าเพิ่งกิน
ถ้าตัวนี้มันเสียบอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่ช็อป
ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาบอกว่าออกมาตามมาตามมาตามมานี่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 ตามมาตามมา บอกให้ตามมาเออ เร็วสิ ถ้าลืมไปพี่บูยังไม่ได้เบิร์ดเลยวิ่งช้ามานี่มานี่มานี่น้องมีที่ฟาร์มดีๆ
โอ้
มาตรงนี้มาตรงนี้เข้ามาด้านใน แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ตามมาให้สุดตรงขอบเลยแล้วก็กินตรง เออน้องแนะนำกินตรงนี้กินตรงนี้มากินตรงนี้
เคแต่เดินช้า
เพราะว่าเพราะว่าพี่ภูเออตัวตัว ตัวเล็กพอกินมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เท่าน้องไงน้องกินทีเดียวเขารู้กันหมด
บรา
เนี่ยพี่ภูเดี๋ยวน้องออกไปเช็คให้ว่ามันเออ ว่ามัน เห็นหรือเปล่า แต่เอาจริงใครๆเขาก็เห็นแหละแต่ว่ามัน
น้องนู่น
ไม่ค่อยมีใครอยู่นะเนี่ยไม่เห็นจะเห็นเห็นแต่แรง เห็นแต่แรง เห็นแต่แรง
เราแต่เรามีที่กินอีกที่หนึ่ง พอพอ
กินในเซลล์ นี่แหละปลอดภัยสุด
เรา เรากินที่กินใกล้ๆตรงที่ เซลล์ใกล้ๆนะไม่ได้เข้าไปเลยพอกินเสร็จ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วตัวใหญ่พอที่มันจะเข้าไปในที่เซลล์แล้วก็ตัวเล็กลง ออกจากเซลล์ไปเรื่อยๆ
เออพี่ภู เนี่ยน้องกินทีเดียวเขารู้กันหมดอ่ะ <laughs> กินทีเดียวเขารู้กันหมดเลย อ่าท่านผู้ชม เอิม ตอนนี้ผมอยากรู้นะตอนนี้ผมไปที่เท่าไหร่เอาเซิร์ฟเวอร์แหละ เปิดก่อนเปิดก่อน เอิมผมกลัว เผลอแบบ ผมกลัวแบบผมเผลอไปปิดการอัดคลิป ผมอาจจะเงียบไปสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อย่างกับปลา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  อย่างกับปลา เออหายไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินตามมาไม่ใช่แต่ไม่ใช่ที่เดิม เอิมคราวนี้เดินไกลหน่อย
ถูกกิน โอ้โห ถูกกินด้วยคนโคตรใหญ่ ถูกกิน
มันใหญ่ตรงไหนอ่ะ ไอ้เนี่ยใหญ่เหรอ
คือแบบ ไม่
ไอ้นี่ตัวใหญ่เหรอ
คนคนเล็กมากเพิ่งคนที่เพิ่งเซลล์อ่ะ
เธอกินดิอ๋อ
เขาเพิ่งเซลล์
พี่ภูเพิ่งเสียว อ่ะพี่ภูพี่ภูพี่ภูตามมาตามมาตามมาเร็ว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 สิ
โอ้ย เย้
พี่ภูวิ่งตรงเลยเพราะว่าน้องน้องน้องวิ่งเร็วน้องเลยต้องเดินแบบนี้ เนี่ยเนี่ยมีคนเดินตามหลังมาด้วย <laughs> มีคนอยากเล่นด้วยเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่น้องกินมันเอง เดี๋ยวนี่น้องกินมันทั้งสองตัวเลย เดินเดินหน้าต่อเดินหน้ารัวๆเลยพี่ภู
เออ
เดินหน้ารัวๆเดินหน้าต่อไป
กินแล้วอ่ะ
กินตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอย่าให้คนอื่นเห็นแค่นั้นแหละ กินต่อเลยกินเลยกินเลย เออ มาตรงมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงสปาเกตตี้เออ
เมื่อก่อนเรา
เดี๋ยวแวะ
เราเคยกินระหว่างมาสปาเกตตี้แล้วก็กินระหว่างกลับแล้วก็แล้วก็ได้ เยอะเลย
นั่นแหละเรามาเหยียบสปาเกตตี้เล่น แค่นั้นแหละ ให้มันโอ้ยซ้อมซ่อม เล่นอะไรวะเนี่ย เดินช้าจังวะ
เอ้ยเอ้ย
เข้าน้ำส้มได้ไหมเข้าน้ำส้มไม่ได้
เป็นเป็น เป็น เป็นเป็นเป็น
ต้องย่อให้ตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึง อิฟูเมมีตัวเล็กมากเลยอะ <laughs>
เป็นเป็นเป็น
ตัวเล็กมาก
เป็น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  เป็นเป็นเป็น
มาเหยียบสปาเกตตี้เร็วเหยียบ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 กระโดด เอิมน้องเมียโตคิกกระโดดกระโดดเหยียบกระโดดเหยียบ
เดี๋ยว อ่ะ กระโดดไม่ได้อ่ะ
โอเค
น้อง
ที่ที่นี่เป็นแค่ที่พักตามมา ที่นี่ที่นี่แค่เป็นที่พักเอิมที่พักชั่วคราวพักไว้ก่อน ต่อไปก็ที่พักจุดที่สองคือเค้ก
ไอ แว เราเคยเราเคยเดินมาถึงสปาเกตตี้แล้วกลับแล้วระหว่างทางเรากินไปด้วย
เกมภารกิจที่สองเค้ก
ได้เยอะเลย
ขึ้นยอดเค้กเลย ถึงจะมีขนมปังอยู่แล้วด้วยทำไมมันแบบใกล้แค่นั้นเหรอยังจะอยู่ตรงนั้นวะ ใกล้แค่นะใกล้แค่นิดเดียวอ่ะ เออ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  เอฟ เค เกมล้อเลย เออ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 ได้เวลาคูณสอง